แซ่บ จะบอกว่าตำกุ้งสดเนี่ย เข้ากันกับหมากมะระแห้ง ตำกุ้งสดพี่น้อง มื้อนี้ ฝนตกจ้ะ ตก2มื้อแล้ว2มื้อแล้ว ยั่วยั่วยั่ว ใส่กุ้งลงไปจ้า โคเล่เอาบ่ต้องตำ คนเอาจ้า หอมเด้ น้ำลายแตก เทลัว น้ำลายแตกสวดสวด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อีนางไล่กินแซ่บแบบบ้านๆคือเก่าจ้า มาแล้วจ้าพี่น้องจ้า มากับฝนตก2มื้อพี่มื้อวานเลยบ่ได้ลงคลิปจ้าบ่ได้เฮ็ดคลิป ตกมื้อมือมื้อเว้นนี่ก็ตกอีละเสียงปอแปะปอแปะพี่น้อง สำหรับเมนูมื้อนี้อีนางก็จะมีนี่พี่น้อง ตำกุ้งสดจ้า ตำกุ้งสดแบบแซ่บๆ เผ็ดอย่าบอกใคร ก็จะมีเสียงฝนรบกวนพ่อแม่พี่น้องนิดนึงนะจ๊ะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ตำกุ้งสดเผ็ดๆมาจ้ะ ใส่เส้นบักฮุงหน่อยนึงบ่ใส่หลายดอก มาพี่น้อง หยอดมะละก่อนโอ้บ่แม่น <laughs> หน่วยมะละ ราดลงไป ป๊าดกินคำเดียวแบบ รู้เรื่องเลยพี่น้อง เรดโอก ปุ่นเด้ ซื้อมาจากอันโลตัส โอ้ยหยุดให้แน่ฝนเอ้ย จัก10 นาทีก็ได้ดอก พี่น้อง แซ่บ จะบอกว่าตำกุ้งสดเนี่ย เข้ากันกับหมากมะระแห้ง บ่ได้สร้างภาพเพื่อที่จะกินขมเด้อพี่น้องกินแซ่บอีหลี แซ่บ ก็สิได้ยินเสียงรถจักหน่อยเด้อพี่น้องวันหยุดรถมันหลาย คุย แซ่บ เป็นเมนูที่อีนางมัก อีกเมนูหนึ่ง ตำกุ้งสด เพราะว่ามันแซ่บพี่น้อง มาจ้ะ แซ่บแฮง รถก็หลายหลาย ไปท่งนาบ่ได้จ้ะฝนตก กุ้ง10กว่าโต จวดจาดแฮง หยุดแล้วพี่น้อง เผ็ดแห้งจ้ะ แต่แซ่บมากพี่น้อง โตบักเอฟ ตำใส่เม็ดกระถินนำ คำใหญ่ๆ ลืมเอาอันผักซี่มากิน มันอันเคลือบกระเพาะได้พี่น้อง มีคนว่า กินมะระสร้างภาพพะนะ เอาบ่แม่น กินพวกของขม เพื่อสร้างภาพพะนะ บ่ได้สร้างภาพนะจ๊ะพี่น้อง มันแซ่บอีหลี สำหรับคนที่เฮากินได้มันเป็น พืชผักพื้นบ้าน ที่มันเป็นยามีประโยชน์จ้ะ จะเขาประกาศอีหยังเนาะบัดนี้ ฟ้าวกินก่อนพี่น้อง มันมีตลาดนัดนำจ้ะ เปิดเพลงพร้อม ต้องฟ้าวไปก่อนพี่น้อง เพิ่นเริ่มเปิดเพลงแล้วก็เสียงคุยกันเริ่มดังจ้ะ สำหรับคลิปนี้นางไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า